สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะเนาะ แม่น้อยลูกดกมาหาแล้วค่ะ มื้อนี้พามาย่างป่าเลาะป่าหาเห็ดค่ะ ครั้งแรกในปีนี้ค่ะ ตอนแรกนึกว่าจะบ่ได้มานะคะ แต่ว่ามีเวลาเพียงแค่ 40 นาทีค่ะ มาจุดเดิมป่าเดิมค่ะ บ่ฮู้ว่าจะมีบ่ แต่ว่าแม่น้อยกะย่างเลาะๆ บ่อ้อมหมู่บ้านกะเห็นเพิ่นมีเห็ดเผิ้งขาลายออกมานะคะ ก็เลยบ่ได้อ้อนบ่ได้ขอสามีหรอกค่ะ เพิ่นฮู้ว่าแม่น้อยต้องการที่จะมาเลาะเบิ่งเห็ดนะคะ เพิ่นก็เลยพามาค่ะ เพิ่นว่าเธอมีเวลาแค่ 30 หรือ 40 นาทีนะ เพิ่นว่าซี้นะ เพราะว่าแม่น้อยต้องกลับไปรับลูกอีกนะคะ เพราะมันเลิกเรียนประมาณบ่าย 2 เพราะว่าแม่น้อยเพิ่งไปส่งผู้บ่าวแปนดอนวังหันนะคะ ประมาณเที่ยง 45 แล้วก็เพิ่นก็คุยกับเพื่อนบ้านอีก 15 นาทีก็แม่เวลาแม่น้อย 15 นาทีก็หมดไปค่ะ เพิ่นก็ ทีนี้เพิ่นก็เลยว่าฟ้าว แม่น้อยก็เลยฟ้าวค่ะ ให้มาเบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้อง มื้อนี้ครึ้มค่ะ อากาศครึ้ม ครึ้ม แม่น้อยบ่ได้มาย่างอยู่นี่โดนเติบค่ะ ปีนี้นะคะ บ่ค่อยได้มาค่ะ เพราะว่าด้วยหลายอย่างหลายเหตุการณ์ที่ <laughs> เกิดขึ้นค่ะ ก็คือหนึ่ง โควิดนำนะคะ กะเด็กน้อยเพิ่นกะ แม่น้อยก็พยายามที่บ่ค่อยออกจากบ้านค่ะ แล้วก็รถแม่น้อยเสียนำค่ะ เพราะว่ารถพังนะคะ ต้องเอาไปซ่อมหลายๆ อย่างค่ะ กะถ้าเกิดมากะทั้งหมดทุกคนกะ มันกะรถกะมาบ่ได้นะคะ รถคันน้อย เพราะเพิ่นมีแค่สี่ที่นั่งค่ะ ไปเบิ่งบรรยากาศอันในป่านะคะ กะเลยบ่ได้มาค่ะ แล้วมื้อนี้สามีเพิ่นเห็นแม่น้อยเบิ่งแบบว่าเป็นแม่น้อยไปหาพี่หาน้องนะคะ ก็มีแต่แบบว่ามีแต่เห็ดเนาะค่ะ เพิ่นก็คิดว่า เออ เมียอยากไปหาเห็ด เพิ่นก็เลยว่า ไป เด็กใหญ่ เพิ่นว่าแม่น้อยเด็กใหญ่ พ่อสิพาเข้าป่า <laughs> พ่อสิพาเข้าป่า พามาหาเห็ดค่ะ กะบ่รู้ว่าจะมีบ่นะคะเนาะ ก็มาคอยมาลุ้นกันค่ะ แม่น้อยให้เบิ่งบรรยากาศป่า เส้นทางที่เฮาเคยมาแต่ก่อนค่ะ กะบ่แน่ใจว่าจะพ้อบ่นะคะ มื้อนี้อากาศค่อนข้างที่จะหนาวเย็นค่ะพี่น้อง ใบไม้ก็เริ่มร่วงแล้วค่ะ อากาศดี มื้อนี้อากาศดี เพราะว่าปกติเราจะฝนตกตลอดเวลานะคะเนาะ แต่ว่าอาทิตย์นี้อากาศดีค่ะ ใบไม้เริ่มร่วง กะสามีเพิ่นก็เลยให้พามา เพราะว่าฝนหยุดตกได้มา 2-3 มื้อแล้วค่ะ เพิ่นก็เลยว่าฟ้าวเข้าป่า เพิ่นว่านะคะเนาะ ไปกันค่ะ ค่ะพี่น้อง แม่น้อยเข้าป่าแล้วค่ะ นี่เห็ดดอกแรกของแม่น้อยค่ะ โอ้ย เพิ่นเฒ่าแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย เฒ่าแล้วค่ะ แต่ว่าดอกเพิ่นยังแข็งอยู่ค่ะ แม่น้อยก็สิเอาไป แต่ว่าขาเพิ่นไปหมดแล้วนะคะ แม่น้อยก็สิเอาแต่ดอกเพิ่นค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง แม่น้อยเบิ่งคือเห็ดปวกบ้านเฮาแฮงค่ะ โอ้ คือแฮงค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่ค่ะ ผู้ใดฮู้ว่าเห็ดหยังบอกแม่น้อยแน่เด้อค่ะ หลายแฮงค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่ค่ะ คือเห็ดปวกบ้านเฮาแฮงค่ะ พี่น้องเห็ดหลายค่ะ แต่บอกอีหลีว่าแม่น้อยบ่เห็นฮุ่งค่ะ อันนี้คือเห็ดมะนาว เห็ดมะนาว โอ้ แม่น้อยบ่รู้จักค่ะ แต่ว่าเห็ดแบบนี้หลายแฮงค่ะ โอ้ย มีคนมาหาอยู่ค่ะ มีคนมาย่างหาเตะอยู่ค่ะ เห็ดแบบนี้หลายแฮงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แต่เห็ดเผิ้งบ่เห็นมีเลยค่ะ เห็ดเผิ้งบ่เห็นมีเลยค่ะพี่น้อง โอ้ยเนาะ แม่น้อยบ่เห็นฮุ่งอีหลีค่ะ เข้าป่าแล้วบ่เห็นฮุ่ง มืดตึ๊บตื้อเลยค่ะ ใส่แว่นมาอยู่ค่ะ แต่หังบ่เห็นฮุ่งค่ะ โอ้ยเนาะ แต่ว่าเห็ดอันนี้หลายแฮงอีหลีค่ะพี่น้อง แม่น้อยสิให้เบิ่งเห็ดอันนี้ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดอันนี้หลายแฮงค่ะ แม่น้อยบ่ฮู้จะว่ากินได้บ่ อุ้ย หลายแฮงค่ะ มีแต่ดอกงามๆ
This one. Sure?
โอเค น้อง แม่น้อยพ้อแต่เห็ดอันนี้ค่ะ หลายแฮงค่ะ เห็ดไข่บ้านเฮานะคะเนาะ มันหามีแต่ดอกงามๆ แต่ว่าฝรั่งเพิ่นบ่กินกันเด้อค่ะ แม่น้อยตอนแรกว่าแม่น้อยบ่แน่ใจ แต่ว่าข้างในเพิ่นมีหนอนนะคะเนาะ นี่ค่ะ ข้างในเพิ่นมีหนอน ก็เลยว่าน่าจะคือเห็ดเขาไข่บ้านเฮา เห็ดไข่บ้านเฮาค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง โอ้ย เฒ่าแล้วค่ะ แดดออกค่ะพี่น้อง เห็นฮุ่งมาหน่อยหนึ่ง โอ้ย แม่น้อยบ่มีเห็ดเผิ้งเลยค่ะ มีแต่เห็ดอันนี้เขาไข่ค่ะ นี่มีแต่เห็ดแบบนี้ค่ะ หลายแฮงค่ะ นี่ค่ะ โอ้ เพิ่นเฒ่าแล้วค่ะ เพิ่นเฒ่าแล้ว สามีเอิ้น สามีตาดีแฮงค่ะ แม่น้อยหาบ่พ้อ นี่ค่ะ หลายแฮงค่ะพี่น้อง เพิ่นค่อนข้างที่จะเฒ่าแน่ละค่ะ โอ้เนาะ หนอนค่ะ พี่น้อง คือเห็ดปวกบ้านเฮาแฮงอีหลีอีหลอค่ะ เบิ่งนี่ค่ะ โอ้ย งามอย่างขนาดเลยค่ะ โอ้ยเนาะ แม่น้อยอยากฮู้ว่าเห็ด ไผฮู้เห็ดหยัง ว่าแม่นเห็ดปวกบ้านเฮาบ่ คือแฮงค่ะ ทุกอย่างทุกอย่างคือเห็ดปวกบ้านเฮาแฮงค่ะ โอ้ ข้างในเพิ่นจะ แม่น้อยจะให้เบิ่งข้างในเนาะค่ะ ข้างในเพิ่นจะกว้างค่ะ ข้างในเพิ่นจะกว้างค่ะ โอ้ย งามแฮงค่ะ หลายหลายค่ะ มันมีหลายแฮงค่ะพี่น้อง นะคะ แม่น้อยกลับบ้านแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเห็ดอันนี้หลายอีหลีค่ะ เห็ดไข่วะเนาะโอ้ยเถ่า โอ้ก้อนดัด ค่ะกลับบ้านกันค่ะพี่น้อง ได้หม้อแกงหนึ่งค่ะข้าว เมื่อย เมื่อยแลนเพราะว่ามีเวลาไปรับลูกอีก10 นาทีนะคะ แลนขึ้นเขาค่ะพี่น้อง อันนี้เกาหลัก ตรงนี้ค่ะเกาหลักโอ้ยอย่ามาเก็บเกาหลัก นะคะแม่นหมดค่ะ ข้างทาง ของฟรีนะคะ แม่นเลย10 นาทีไปรับลูกนะคะ แต่ว่าขับรถประมาณ 5 นาทีค่ะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยจะให้เบิ้งนะคะฮอดบ้านก็จะให้เบิ้งนะคะ ว่า ได้น้อยได้หลายปานใดนะคะ